자기야 많이 먹어.
내 여자친구는
너무 예뻐요.
내 여자친구는
너무 더 예뻐요.
하지만 그녀에게도 단 한 가지 단점, 나보다 못한 요리 솜씨.
밥도 못해, 국도 못해, 이것저것 아무것도 못해. 라면에 물도 못 맞추고 간장인지 콜라인지도 구별 못해. 너를 너무 좋아
สวัสดีค่ะ หากพูดถึงเทรนด์ในยุคนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะอาจจะนึกถึงคนที่มีรูปร่างสวยนะคะ หุ่นดีแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากสภาวะปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้คนเราเนี่ยค่ะเป็นโรคอ้วนได้ง่ายดายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการบริโภคนะคะ ที่เร่งรีบ ทานแต่อาหารฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นการใช้ชีวิตแบบคนเมือง ที่ต้องทำแต่งาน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  จนไม่มีเวลาออกกำลังกายทำให้มีรูปร่างที่ไม่สมส่วน แต่ว่าวันนี้ค่ะดิฉันนะคะมีทางออกให้กับทุกท่านค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ลดแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ จาก MAXWELL HERBAL ค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะนั่นก็คือคุณยุทธนาค่ะ ผู้บริหารบริษัท MAXWELL HERBAL International จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะให้คุณยุทธนาค่ะ ช่วยแนะนำเกี่ยวกับ MAXWELL HERBAL ให้พวกเรารู้จักหน่อยค่ะ
ครับผม เดิมทีนะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยทำกิจการเกี่ยวกับยาสมุนไพรแล้วก็มีโรงงานยาสมุนไพรของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อทำมาได้สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็ปรากฏว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็
อืม
จัดจำหน่ายได้ไม่ทัน เราก็เลยมาคิดว่าเราควรจะมาตั้งบริษัทที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ
เพื่อที่ให้การจัดจำหน่ายนั้นดีขึ้น
ค่ะ
ถึงผู้บริโภคมากขึ้น
ค่ะ
เราจึงมาตั้งบริษัท MAXWELL HERBAL ที่นี่ครับผม
แล้วผลิตภัณฑ์ของ MAXWELL HERBAL เนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีหลายตัวครับ
ค่ะ
อย่างเช่นที่ตัวไฮไลท์ของบริษัทก็คือยาน้ำเฟมิน่าสูตรสองนะครับ คือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะคะ
นะ ตัวนี้จัดจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ตามร้านขายยาทั่วไป แล้วก็มียังมียาบำรุงร่างกายตาสิงแดงนะครับ ยาน้ำโซฟีน่าพวกนี้ครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ MAXWELL HERBAL ค่ะ ได้ผ่านการรับรองจากองค์กรใดบ้างคะ
ครับ ผลิตภัณฑ์ของ MAXWELL HERBAL ทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะครับแล้วก็ผ่านอย.ทุกตัวครับ
ค่ะ ผ่านอย.ทุกตัวค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
แน่นอนครับ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าคุณยุทธนาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักด้วยสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวนะครับ เป็น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชุด พี เอ็ม ที ครับ ฮะสลิมเซ็ต
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้จะมีผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย สาม ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ คือหนึ่ง
ค่ะ
ยาน้ำทริมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยาลูกยอนนาโนนิ แล้วก็ยาเพียวนี่นะครับ ชุดนี้เป็นชุดลดน้ำหนักที่ได้ผลดีมากนะครับผมนะฮะ เราเรียกว่าสูตรผสมผสาน
ค่ะ
นะครับผม
เห็นว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยเห็นผลภายในเจ็ดวันเลยใช่ไหมคะ
ครับ เจ็ดวันเลยครับ รับรองผลได้เลยครับ
ให้คุณยุทธนาค่ะ ช่วยอธิบายขั้นตอนในการลดน้ำหนักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับนะครับ ขั้นตอนแรกครับเป็นการล้างสารพิษนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ยาน้ำทริมนะครับ ในการล้างสารพิษนะฮะ สามวันแรก
อ๋อค่ะทำให้น้ำสารพิษที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกายทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองก็คือการเผาผลาญไขมันส่วนเกินด้วยยาลูกยอนาโนนิครับตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อตัวนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สามคือระบบขับถ่ายสมดุลก็คือ
ค่ะ
การทำให้ระบบขับถ่ายเราเป็นปกติโดยใช้ยาเพียวนี่ครับผม
ค่ะ อ๋อ เพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะ ก็เห็นผลเลยนะคะว่ารูปร่างดีหุ่นสวยอย่างแน่นอน
ครับเห็นผล แน่นอนครับ
ดิฉันอยากทราบว่าผลิตภัณฑ์ พี เอ็น ที Slim Set เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
หาซื้อได้ตามร้านขายยานะครับ
ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกของเรานะครับ
ค่ะ ที่มีป้าย พี เอ็น ที Slim Set ตั้งอยู่หน้าร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือสั่งทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ
ค่ะ อยากทราบว่าถ้าเกิดอยากจะได้ อยากหากจะให้ผลได้ผลดีเนี่ยต้องใช้กี่ชุดคะ
เรารับประกันที่ชุดแรกนะครับ
ชุดแรกเลย
ชุดแรกเนี่ย สิบห้า วันเนี่ยครับ
สิบห้าวัน
เห็นผลแน่นอนครับ
เห็นผลแน่นอนนะคะ
ครับผม
ลดประมาณกี่โลอะคะ
สามถึงห้า กิโลครับผม
สามถึงห้ากิโลใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วที่สงสัยมากๆเลยมีผลข้างเคียงหรือเปล่า ทานแล้วมีโยโย่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่มีโยโย่แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับ ไม่มีสารเคมีเจือปนแน่นอนครับผม
ค่ะ แล้วจุดเด่นเนี่ยที่เด่นกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆตามท้องตลาดเนี่ยของเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรคะ
จุดเด่นก็คือเป็น เป็นสูตรลดน้ำหนักแบบผสมผสานด้วยสมุนไพรนะครับ
ผสมผสาน
แล้วก็ชุดเนี้ยผมลองทานแล้วเห็นผลจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องอดอาหารด้วยครับ
โอ้ไม่ต้องอดอาหารด้วย
ครับผม
โอ้ไม่ต้องทรมานตัวเองเลย
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วทานแล้วจะดูโทรมไหมคะ
ไม่โทรมครับ
ไม่โทรมดูแบบว่าเหมือน
ฮะ ปกติที่สุดนะครับ
สุขภาพดีปกติที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่มีรู้สึกอ่อนเพลียเลยครับ
ไม่มีอ่อนเพลียนะคะ
ครับเพราะเราทานอาหารได้ปกติ
ทานอาหารได้ปกติ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องลดแบบโอ้อดมื้อกินมื้อครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาคนลดลดน้ำหนักชอบอดอาหารใช่ไหมคะแต่ถ้าทานตัวนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องอดอาหารเลยทานได้ตามปกติ
นะฮะ ใช่ครับ แต่ก่อนผมก็ใช้วิธีนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอดอาหารเราก็ลดได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็ไม่ลดอีก ครับผม
ก็แบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอดไม่ไหวแล้วต้องทานแล้วใช่ไหมคะยิ่งทานเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผมต้องทานแล้ว ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ้แต่ถ้าเกิดใช้ พี เอ็น ที Slim Set ตัวนี้แล้วเนี่ยทานอาหารได้ตามปกติแถมน้ำหนักยังลดอีกต่างหากสุขภาพก็ดีด้วยเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในการมีรูปร่างที่ดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยกับผลิตภัณฑ์ MAXWELL HERBAL ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีรูปร่างที่ดีหุ่นสวยแล้วก็บุคลิกดีนะคะ ก็อย่าลืมเรานะคะสำหรับ MAXWELL HERBAL ค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
밥 도 못해 국 도 못해
이것저것 아무것도 못해. 라면에 물도 못 맞추고 간장인지 콜란지도 구별 못해. 너를 너무 좋아하지만 너를 너무 사랑하지만
정말 이대로라면
결혼했죠.
웬일인지 어느 날 저녁 초대한다며 너의 집으로 나를 불렀지. 나는 기대했었지. 굶고 굶고 또 굶어 네가 해줄 맛있.